ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อันโตนี่ถอดใจย้ายซบเบติสเปิดทางลุยลีกซาอุหลังแมนยูตั้งค่าตัวแพง อันโตนี่ปีกทีมแมนยูพร้อมทำใจแล้วว่าอาจไม่ได้ย้ายไปค้าแข้งกับเรอัลเบติสอย่างที่วาดหวัง และเปิดกว้างกับการลงบู๊ในลีกซาอุดิอาระเบีย หลังได้รับการทาบทามจากการเปิดเผยของเอเย่นอันโตนี่ดาวเตะทีมชาติบราซิลเป็นหนึ่งในห้านักเตะผีแดงที่ไม่ได้อยู่ในแผนของรูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกส โดยครึ่งหลังของซีซั่นที่ผ่านมาเขาถูกส่งให้เรอัลเบติสยืมไปใช้งาน แถมอดีตสตาร์ทีมอาแจ็คโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับทีมในลาลิกา ด้วยเหตุนี้เรอัลเบติสจึงประกาศชัดว่าสนใจยืมอันโตนี่ต่อในซีซั่นหน้า หรือไม่ก็พร้อมซื้อเขาอย่างถาวร โดยนักเตะแสดงความต้องการย้ายไปเล่นในลีกกระทิงดุเช่นกัน กระนั้นก็ดีถึงขณะนี้เรอัลเบติสซึ่งไม่ใช่ทีมเงินหนาไม่อาจจ่ายค่าตัวดาวเตะแซมบ้าอย่างที่ผีแดงเรียกร้องได้ อีกทั้งสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียทาบทามดึงเขาไปเสริมทัพเช่นกัน กระทั่งล่าสุดจูเนียร์เปโดโซเอเย่นของปีกชาวเมืองกาแฟระบุว่าเขาเปิดกว้างในการย้ายไปวาดลวดลายในตะวันออกกลางสิ่งที่ผมสามารถบอกได้ก็คือเขาอยู่ในตลาดนักเตะและมีหลายสโมสรต้องการรู้ถึงสถานะปัจจุบันของเขา เปโดโซให้สัมภาษณ์กับวินวินสื่อกาตาร์ เรารับฟังโปรเจกต์และวิเคราะห์แต่เขาเปิดกว้างให้กับลีกซาอุดิอาระเบีย ทุกอย่างเป็นไปได้ เรากำลังมองหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา ด้านอโมริมระบุออกมาหมาดๆว่านักเตะที่ไม่อยู่ในแผนของเขาจะไม่ได้ย้ายทีม และต้องกลับมารับใช้แมนยูไนเต็ดตามเดิมหากสโมสรไม่ได้รับค่าตัวอย่างที่ต้องการ ทั้งนี้อันโตนี่ซึ่งไม่ได้บินไปทัวร์อเมริกากับสโมสรสร้างผลงานยิงได้ เก้า ประตูและ ห้า แอสซิสต์ให้กับเรอัลเบติสจากการลงสนาม ยี่สิบหก นัด โดยสื่อระบุว่าผีแดงตั้งราคาขายเขาไม่ต่ำกว่า สามสิบสองจุดห้าแปด ล้านปอนด์ ซึ่งมากพอต่อการทำให้ทีมรอดพ้นจากการทำผิดกฎการทำกำไรและความยั่งยืน เชียเรอร์ชี้ผีต้องเสริมอีก สี่ จุดกลับไปลุ้นท็อปซิกอลันเชียเรอร์กล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังขาดนักเตะชั้นนำอีก สี่ ตำแหน่งในการลุ้นจบในอันดับท็อปซิกแม้ว่าปีศาจแดงจะทุ่มเงินไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าผู้เล่นอย่างมาจูสคุนย่าและไบรอันเอมเบโมก็ตาม ปีศาจแดงลงตลาดด้วยความกระตือรือร้นที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยจากการคว้าตัวเอมเบโมและคุนย่าเข้ามาร่วมทีม รวมถึงเดโก้เลออนด้วยแต่ยังคงมีปัญหาอีกหลายประการที่แมนยูไนเต็ดยังต้องแก้ไข และเชียเรอร์มองว่าพวกเขายังมีปัญหาในอีกหลายตำแหน่งที่จะต้องปรับปรุง ก่อนที่จะคิดถึงการพยายามทำอันดับไปเล่นในบอลยุโรป แม้แต่ถ้วยรองอย่างยูโรปาลีก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงต้องเสริมทัพศูนย์หน้าคนใหม่ท่ามกลางปัญหาการทำประตู พวกเขายังไม่มีวิงแบ็กคนใหม่ที่พร้อมใช้งานเข้ามา ในขณะที่รูเบนอาโมริมใช้แผน สาม สี่ สาม เป็นหลัก รวมไปถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูที่ยังคงมีคำถามในตัวอันเดโอนาน่าเชียเรอร์กล่าวกับเบ็ดแฟร์ว่าปีที่แล้วถือเป็นหายนะสำหรับแมนยูไนเต็ดฤดูกาลนี้มันจะดีกว่านั้นแน่นอน ผมไม่มีข้อสงสัยเลย แต่จะดีกว่ามากแค่ไหนนั้นขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาเสริมทัพได้ดีแค่ไหนตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงช่วงสิ้นสุดตลาดซื้อขายนักเตะไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาต้องการกองหน้าตัวเป้าตัวท็อปซึ่งจะเข้ากันได้ดีกับคุนย่าและเอมเบโมพวกเขายังมีงานให้ทำและขึ้นอยู่กับคุณภาพนักเตะที่พวกเขาดึงเข้ามาแม้จะมีแค่คุนย่าและเอมเบโมแล้วแต่ก็ไม่มีข้อสงสัยเลยว่าพวกเขาจะพัฒนาขึ้นจากฤดูกาลที่แล้วอย่างที่ผมบอกไปพวกเขายังขาดผู้เล่นระดับท็อปอีกสามหรืออาจจะสี่คนเพื่อจะลุ้นติดอันดับท็อปซิก ลือสนั่นอัลนาเซอร์ทีมดังซาอุทาบทามอันโตนีปีกแมนยูร่วมงานคริสเตียโนโรนัลโดอีกครั้งหลังนักเตะไม่อยู่ในแผนของรูเบนอโมริมโดยแมนยูไนเต็ดพร้อมปล่อยหากได้ข้อเสนอ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปอนด์กระทั่งล่าสุดจูเนียร์เปโดโซเอเย่นของปีกวัย ยี่สิบห้า ปีเผยกับสื่อว่านักเตะในความดูแลของเขาพร้อมเปิดกว้างย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียหลังได้รับการทาบทาม ต่อกรณีดังกล่าวฟุตแมกกาโตรายงานเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมว่าอัลนาเซอร์โต้สกัดของโรนัลโดสนใจดึงดาวเตะซัมบ้าไปร่วมทีมและพร้อมพิจารณาเซ็นสัญญากับเจดอนซานโชไทเรลมาลาเซียตลอดจนอเลฮันโดกานาโชพ่อค้าแข้งที่แมนเต็ดต้องการโละทิ้งเช่นกันขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะเจรจากับนักเตะรายไหนได้อย่างลุล่วงในรายของพ่อค้าแข้งซัมบ้าคาดว่าผีแดงต้องการรับทรัพย์ ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ยินดีลดราคาขายเข้าลงเหลือ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปอนด์เพื่อตัดขาดกับเขาอย่างถาวรสำหรับอัลนาเซอร์ซึ่งจบอันดับสามของโปรลีกซีซั่นก่อนอยู่ในช่วงเสริมทัพเพื่อพยายามคว้าแชมป์ในซีซั่นหน้าโดยล่าสุดพวกเขาจ่อได้ชอว์เฟลิกจากเชลซีหลังเจรจากับทีมในลอนดอนได้แล้วด้วยการตกลงควักกระเป๋า สามสิบ ล้านยูโรที่มีค่า add-on เพิ่มขึ้นได้เป็น ห้าสิบ ล้านยูโร แฟนผีมีตะลึงฮอยลุนสปีดแรงจัดโซเชียลกระหึ่มไม่เคยเห็นเร็วขนาดนี้ในชุดแมนยูราสมุสฮอยลุนยังยิงไม่ได้ในเกมแมนยูชนะเวสต์แฮมสองต่อหนึ่งแต่แฟนบอลแห่ชมสปีดจัดไวขึ้นเยอะหลายเสียงชี้ร่างกายเปลี่ยนความเร็วพุ่งบางรายถึงขั้นบอกไม่เคยเห็นเร็วเท่านี้ในชุดผีแดงมาก่อนราสมุสฮอยลุนอาจยังไม่ได้สกอร์ในเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉือนชนะเวสต์แฮมสองต่อหนึ่งเปิดศึกปรีซีซั่นพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์สองพันยี่สิบห้าแต่ยังได้รับคำชมไม่น้อยโดยเฉพาะจากแฟนบอลที่สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงด้านความเร็วของเขาบรูโน่แฟร์นันด์เหมายิงคนเดียวสองประตูให้ทีมของรูเบนอาโมริมคว้าชัยทว่าเสียงจากแฟนบอลในโซเชียลกลับยกให้สปีดของฮอยลุนเป็นอีกประเด็นที่น่าจับตามองโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากช่วงต้นเกมที่กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กกระชากหายฉีกแนวรับคู่แข่งเห็นเห็นแต่น่าเสียดายจังหวะสุดท้ายสับไก่ไปชนเสา หนึ่งในแฟนบอลโพสต์ลง เอ็กซ์ ดอท คอม ว่าลาสมุสฮอยลุนดูเฉียบคมและไวขึ้นกว่าเมื่อฤดูกาลก่อนแบบเห็นได้ชัดขณะที่อีกรายเสริมประเด็นเรื่องรูปร่างที่เปลี่ยนไปว่าฮอยลุนดูเร็วขึ้นจริงๆน้ำหนักที่ลดไปส่งผลเชิงบวกแบบชัดเจนเลยแฟนบอลอีกคนถึงขั้นลงคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นถึงความเร็วของเจ้าตัวพร้อมเขียนว่าสำหรับผมฮอยลุนดูไวขึ้นเยอะเลย อีกความเห็นระบุว่าจังหวะจบยังไม่เป๊ะแต่โดยรวมฮอยลุนดูเฉียบและออกตัวได้ไวขึ้นจริงแม้มีบางคนยอมรับว่ากองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ยังมีข้อบกพร่องแต่ก็ยังชื่นชมในจุดเด่นชัดเจนว่าฮอยลุนยังขาดอะไรหลายอย่างแต่เรื่องความเร็วนี่สุดจริงเร็วแบบสายฟ้าฟาดปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งเสียงจากแฟนผีที่พูดตรงๆว่าไม่เคยเห็นฮอยลุนเร็วขนาดนี้มาก่อนเลยตอนสวมเสื้อยูไนเต็ด แมนยูสอวืดเซตโกบอลหันราคาจัดหนักนิวคาสเซิลจ่อซิลหอกไลป์ซิกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดขึ้นแท่นเต็งหามคว้าเบนจามินเซตโกเสริมคมแดนหน้าหลังบอลดังหันราคาพุ่งพรวดขณะที่แมนยูหล่นไปไกลแค่เต็งสามโอกาสแห้วมีสูงในซัมเมอร์นี้เบ็ดสามหกห้าของประเทศอังกฤษหันราคาที่เบนจามินเซตโกกองหน้าอาเบไลป์ซิกจะย้ายมาอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดลงมาเหลือแค่หนึ่งต่อสามแล้วก่อนหน้านี้หัวหอกทีมชาติสโลวีเนียเคยตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ไม่มีอะไรคืบหน้าก่อนที่นิวคาสเซิลจะพร้อมล่าตัวไปแทนอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนที่ต้องการย้ายสังกัดในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้อัตราต่อรองสังกัดของเซตโก้ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก หนึ่ง นิวคาสเซิล หนึ่งต่อสาม สอง ยูไลป์ซิกต่อ สี่ต่อหนึ่ง สาม แมนเต็ด เจ็ดต่อหนึ่ง สี่ เชลซี ยี่สิบต่อหนึ่ง ห้า อาร์เซนอล ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง ห้า สโมสรซาอุ ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง ห้า แอสตันวิลล่า ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง แปด สเปอร์ สามสิบสามต่อหนึ่ง แปด แอตมาดริด สามสิบสามต่อหนึ่ง แปด ลิเวอร์พูล สามสิบสามต่อหนึ่ง แปด นาโปลี สามสิบสามต่อหนึ่ง แปด เรอัลมาดริด สามสิบสามต่อหนึ่ง แปด บาร์เซโลนา สามสิบสามต่อหนึ่ง แปด แมนเชสเตอร์ซิตี้ สามสิบสามต่อหนึ่ง อัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คริสเตียโน โรนัลโดกับอัลนาเซอร์เล็งคว้าปีกส่วนเกินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันโตนีตามรายงานจาก ยู โอ แอล แมนยูไนเต็ดได้ปฏิเสธข้อเสนอจำนวน ยี่สิบ ล้านยูโร จากเรอัลเบติสซึ่งต้องการซื้อสิทธิ์ครึ่งหนึ่งในตัวของอันโตนีตามรายงานจากสปอร์ต ในอีกด้านหนึ่งกาเบรียลเชซุสกองหน้าของอาร์เซนอลที่กำลังบาดเจ็บตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมแบบช็อกใจแฟนบอลข้ามฝั่งลอนดอนไปยังทีมคู่ปรับอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ตามรายงานจากคอร์ตออฟไซด์โดยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจในตัวเขาเช่นกัน แม้ดีลของเชซุสอาจเกิดขึ้นได้แต่อาร์เซนอลคาดว่าจะปฏิเสธข้อเสนอใดๆที่มีเข้ามาสำหรับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกหรือเลนโดทอสซาซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแนวทางแบบเหนือความคาดหมายตามรายงานจากฟุตบอลทรานเฟอร์อเล็กซานเดอร์อีซักเป้าหมายของลิเวอร์พูลได้ปฏิเสธข้อเสนอค่าเหนื่อยระดับประวัติศาสตร์จากอัลฮีลาวซึ่งเต็มไปด้วยเงื่อนไขล่อตาล่อใจและจะทำให้เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีรายได้ที่สูงที่สุดในโลกตามรายงานของมุนโดเดปอร์ติโว แมนยูไนเต็ด นิวคาสเซิลและสเปอร์ต่างก็มีความสนใจในตัวอเล็กซานดามิโตวิชอดีตกองหน้าฟูแล่มที่ปัจจุบันอยู่กับอัลฮิลาลตามรายงานจากคอร์ตออฟไซด์นิวคาสเซิลยังตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการคว้าตัวเบนจามินเซตโกจากอาเบไลป์ซิกแต่มีรายงานว่าเจ้าตัวมีใจให้กับแมนเต็ดมากกว่าตามที่กุยโดชาเฟอร์เปิดเผยเพื่อตัดโอกาสการแย่งตัวจากเรอัลมาดริดแมนซิตี้วางแผนมอบสัญญาใหม่ระยะเวลา ห้า ปีให้กับโรดี้ตามรายงานจากฟีเจอร์เคส หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ